ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
นะครับ กาเป็นไงบ้างครับ นี่มันเอาน้ำเปล่ามาฉีดให้ปะเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แพรมีคิวฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ เข็มแรกค่ะกำลังจะไปฉีดที่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะค่ะ ก่อนไปฉีดวัคซีนแพรก็เตรียมตัวโดยการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไม่ทานยาแก้ปวดแต่สามารถทานพาราได้นะที่จริงอ่ะถ้าใครสมมุติปวดหัวหรืออะไรขึ้นมาก็คือสามารถทานพาราได้แต่ห้ามทานยาแก้ปวดชนิดอื่นแล้วก็ห้ามออกกำลังกายซึ่งแพรก็ไม่ได้ออกมาสองอาทิตย์แล้วด้วยความขี้เกียจนะคะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมไม่อ่ะเฉยๆก็ตอนแรกแพรก็มีนัดฉีดซีโนแวคแต่ก็ด้วยข่าวกระแสที่ออกมาทุกวันก็มีความกังวลนะคะเลยเลือกฉีดซิโนฟาร์มดีกว่าด้วยเอฟเฟกต์แต่ว่ามันก็เป็นเชื้อตายเหมือนกันนะเป็นเชื้อตายที่ดูปลอดภัยกว่าก็เลยเลือกฉีดซิโนฟาร์มก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้างานเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวแพรต้องไปถามเจ้าหน้าที่ด้วยว่าทำ คิว อาร์ code ยังไง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะที่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะแต่ว่ามาถึงก่อนเวลาเป็นชั่วโมงเลยด้วยความรีบของเราเองขั้นตอนก็ที่จริงอ่ะเขาให้ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยขั้นตอนก็คือแสดงบัตรประชาชนและ
นี่
คิว อาร์ code ตามวันเวลาที่นัดหมายไว้นะแล้วก็รับเอกสารประจำตัวเนี่ยตามนี้เลยค่ะ เดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรอฉีดก่อนนะคะ จบนะคะค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะก็ต้องมานั่งรอดูอาการอีกสิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วค่ะจะบอกว่าเข้าไปอ่ะเจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก น่ารักมากคือเขาจัดแถวเป็นระเบียบระบบมากนะคะเข้าไปฉีดวัคซีนเลยใช้เวลาไม่นานแถวนี้ก็คือเข้าไปนั่งอ่ะเข้าไปนั่งประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็เข้าไปฉีดคือรันได้ไวมากก็คือแปดโมงพอฉีดเสร็จแล้วอ่ะเมื่อกี้ฉีดปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นนั่งคอยดูอาการอีกสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วตอนนี้มีอาการปวดแขนเล็กน้อยนะคะใครว่าฉีดวัคซีนไม่เจ็บแอบเจ็บอยู่เหมือนกันนะ เออ โอเค เดี๋ยวดูอาการวันนี้ ไม้ดูแลแพรด้วยนะ
อืม
<laughs> โอเค อาการวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีค่ะ รอบหน้าแพรก็มาวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหน้านะคะ แต่ก็เขาจะแจ้งไว้เลยว่าข้อแนะนำหลังฉีดวัคซีนก็คือควรกลับไปพักผ่อนหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนัก หรืออยู่กลางแจ้งที่อากาศร้อนจัดและควรดื่มน้ำให้เพียงพอ ห้ามอยู่ในที่ที่ร้อนจัดแกอย่าพาฉันไปตากแดดนะ งานจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายงานต่อนะคะ แล้วก็อาจจะมีไข้ปวดบวมแดงร้อนบริเวณฉีดอ่อนเพลียปวดศีรษะกล้ามเนื้อได้ หนึ่งถึงสอง วัน ในส่วนน้อยอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือถ่ายเหลวได้ เอาแล้วกูจะขี้แตกอีกไหมเนี่ยนะ แล้วก็หากมีไข้ปวดศีรษะให้กินยาลดไข้แก้ปวดได้ หากมีอาการเช่นมีไข้สูงมาก มีผื่นลมพิษหน้ามืดเป็นลมหายใจไม่สะดวกแขนขาอ่อนแรง หรือไม่สามารถทรงตัวได้นะคะ ก็สามารถให้รีบติดต่อแพทย์หรือสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านนะคะ ก็คือช่วยเหลือตัวเองนั่นนะ แต่หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะคะทุกคน ฉันแข็งแรง ฉันแข็งแรง ฉันบอกตัวเองอย่างนั้น
ทำไมไม่มีความมั่นใจ
แข็งแรง ไม่เป็นไรหรอกคนอย่างแพรวน่ะ
แล้วเขาห้ามกินอะไรบ้าง
เขาไม่ได้ห้ามกินอะไรนะคะ แต่ที่แพรวเคยเห็นรุ่นพี่แพรวที่ฉีดซิโนแวคมาก่อน เขาบอกว่าหลังฉีดห้ามกินพวกกาแฟ พวกคาเฟอีนต่างๆ ชากาแฟนะคะ ห้าม แพรวก็แพรวเลี่ยงโดยการไม่กินดีกว่า
อืม
เพื่อ save ตัวเองนะ เพราะว่าหลังฉีด สาม สองสามวันห้าม
แล้วข้าวอะไรเงี้ยห้ามกินกินได้ไหม
ไม่ค่ะ กินได้ปกติ แต่แพรวช่วงนี้ก็แพรวกินอาหารอ่อนไปก่อน เพราะว่าแพรวท้องเสียอย่างที่บอก
อืม
ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ save ท้องไว้ก่อน แพรวอยากกินยำมากค่ะทุกคน
อืม
อยากกินยำมาก
นี่ไงตอนนี้อาการยังไง
ง่วงนิดหน่อย เริ่มง่วงแล้ว แต่ยังไม่หิวนะ
ตื่นเช้าไง
เออ ก็ไม่รู้ว่าเพราะตื่นเช้าหรือเพราะวัคซีน แต่ก็เริ่มง่วง เริ่มพิง
อืม
อย่าถ่ายตอนฉันรับนะ
ใช่
ง่วงง่วงง่วง
ใช่ทำตาแข็งแล้ว
<laughs> ต้องสูงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อ่าครับ
อืม
การเป็นไงบ้างครับ
อืม ไปเขาทำไม
อยากรู้ว่า
ง่วงง่วง
อาการเป็นไงบ้างหลังฉีด
อาการปกติดีแต่ง่วงไม่รู้ง่วงเพราะตื่นเช้าหรือง่วงวัคซีน
อันนี้กี่ชั่วโมงละฉีดตั้งแต่แปดโมงตรง
อืมแปดโมงเช้าค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ
ถ้าหลับสี่โมง สี่โมงยัง
ตอนนี้จะห้าโมงแล้ว
อืม
อาการเป็นไง
ไม่เป็นไงปกติดีค่ะ แค่ง่วงนิดหน่อย
อืม
อืม
ยังดีอยู่นะ
อืม ทำไมมาเรียกว่ากลัวตาย
สภาพ เออ กลัวหลับไหลตาย
<laughs> บ้าไม่ไป
<laughs> อันนี้คืออาการคนปกติดีใช่ไหม
ใช่
อันนี้คืออาการของคนขี้เกียจ
อืมคนคนกินแล้วก็นอน
อืม ตอนนี้หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเป็นไง
ปกติดีมาก หลับแบบสลบตื่นแบบแป๊บเดียวตื่นอะ เรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้ว
หลับสนิทตลอดคืน เออ
<laughs> ใส่ชุดเครื่องนอนโตโต้อะ
ใช่ ใช้คิดว่าใช้ใช้คำว่าหลับสนิทตลอดคืนค่ะ สลบเหมือดทั้งคู่
อ๋อ
ทั้งทั้งที่ไมค์ก็ไม่ได้ฉีดกับแพรว
เอฟเฟกต์ผลข้างเคียงต่อคนรอบข้าง
ทำไมอะ
กินเยอะแล้วขี้เกียจ
ใคร
ไหมอ่ะ
อ๋อเอฟเฟกต์ไปอยู่ที่ไมค์กินเยอะมาก
เออแล้วมันไม่มีอาการจริงๆหรอวะ
ไม่มีเลย
นี่มันเอาน้ำเปล่ามาฉีดให้ปะเนี่ย
เออเนี่ยก็เครียดอยู่เหมือนกัน ไม่หรอก แขนก็ไม่ปวดแล้ว แล้วก็กินได้ปกติ แต่หิว หิวนิดนึง
อืมก็มันบ่ายโมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หิว เออ ไม่ใช่ว่าหมายถึงช่วงเช้าอ่ะ อาจจะกินพอตื่นหกโมงเช้าด้วยแหละ แล้วมันก็เลยหิวข้าว เก้าโมงจะสิบโมงแพรไม่ได้กินข้าวเพราะก็จะหิวมาก แต่โดยรวมปกติดีค่ะ
อืม
ใช้ชีวิตได้ชิลๆ ถ่ายงานได้ปกติ
กี่ชั่วโมงถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงยัง
ถึงแล้ว เพราะเมื่อวานพอฉีดแปดโมงไง
อืม
เออ ไม่มีอาการใดๆนะคะ ทุกคนสบายใจได้
โอเคไป
โอเค ไปละ ไปกินข้าวละ ว่าไงจ๊ะ
สรุปแล้วเป็นไงบ้างฉีดวัคซีนทั้งหมด
ปกติดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีแค่วันแรกที่แบบง่วงแบบหลับสลบแค่นั้นเองค่ะ วันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ปวดแขน ไม่รู้สึกไข้หรือเจ็บตรงไหน หรือวิงเวียนศีรษะอะไรไม่มีอาการอะไรเลยที่เขาบอกว่าจะเป็น
เอาน้ำเปล่ามาฉีดให้ปะ
ฮะ
เอาน้ำเปล่ามาฉีดให้ปะ
ไม่ใช่หรอก ฉันแข็งแรง ฉันบอกแล้วว่าฉันแข็งแรง
อืม
เออ เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าเข็มสองวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้แพรจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ไว้เข็มหน้าแพรจะมาอัปเดตกันอีกครั้งว่าเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ